ถึงบ้านแล้วจ้าตากับยาย หลานก็อยากไปขุดอีกระปูอย่างเดียว โอ้ย อ่ะ อ่ะลูกจะไปตลาดกัน หาซื้อกับข้าว ไป เฮ้ยดีใจหลายได้ลงทงหลานข่อย <laughs> ลูกคนกรุง ก็เห็นมันนอก ดีใจดีใจเลย เออนี่อะไรนี่เด็ก รอยปูป่ะ ตัน เนี่ย ตันทำเหรอ
ไม่ได้ทำ
มันเป็นรอย
นี่เหรอ
เออ
คุณเลยเหรอ
ไม่รู้ว่ามีปูหรือเปล่า มีป่ะ
มันต้องอยู่ลึกมากเลยใช่ไหม
เออ
มันต้องเอาเสียมเหรอ
โอ้หญ้าเขารถ เอาที่เขาได้ ใต้ต้องรถ เดี๋ยวจะพากันไปซื้อกับเขาวแรง เออ
ไม่น่ามีอ่ะ นี่
อืมไปไปดูปู
ว่า
<laughs> ไหนปูมันเป็นตัวยังไงไม่รู้ โอ้ย
นี่ป่ะรูนี้ป่ะ
มาสูดอากาศ
ยายรูนี้ป่ะ
น้ำทงน้ำทา นี่
ไม่มี
อืม ใช่เหรอ
ไม่รู้
อืมไม่รู้อ่ะเหมือนยายก็ไม่รู้อ่ะ
ใช่ไหม อ้าวยายไม่เคยขุดเหรอ
อืม
อ้าว ไม่ยายเคย ยายมารู้นะ
อืม
ยายมาเดินสองมา
เออ โอ้รูใหญ่ รูปู
ฮะ ใช่ไหม
ใช่ เท้าควาย
รูไหน
เท้าควาย ตัว
รู
ย่างทงจักบาทจักข้าวกันเพื่อน
กลางทุ่งเหรอ
เอามาย่างทุ่งนา เอ้ย ผักจีสมจีขมมามีบ่
ยายมันจะมีเยอะ
อืม เนี่ยดันรูอะไรนี่
ไหน
เนี่ยเนี่ย
ใช่เหรอ
รูปูหรือรูอะไรก็ไม่รู้ ต้องมีเสียมอ่ะ แมวต้องอืมโอ้ยมันไม่ได้มันหรอกต้องเอาเสียมขุด
อุ้ยอุ้ยมันลึกว่ะ
อืม จอบก็ได้นะ จอบก็มีอยู่เนาะหนูไม่เอาจอบมาขุด
อุ้ยยายลึกมาก
ลึกสิ ลึกอยู่แล้วอุ้ยต้นมะขามเทศ ไป ไม่ต้องไปนั่นมันหรอกเราต้องเอาจอบมาขุดจอบกับเสียม ขามเทศมีหน่วยบ่ อุ้ยมีแหงยังมาแรงอากาศที่ดีเถอะฮะ
ไปเอาจอกก่อนนะ
ครับ ไปยายรอ ไป เบิดหลานข่อยเดินเอาเดินเอาไม่ต้องวิ่งครับ บ้านนอกบ้านหน้าเพื่อนๆเอ้ยอยู่สิล่ะ จอ ชมบรรยากาศ บรรยากาศทุ่งนา นี่ต้นมะขามเทศมีหน่วยบ่บุนี่